โตกหญ้ามีกล้วยที่โตกกินโตกลงไปตัว โตกเป็นหยัง หกบ่ไหวมันหกบ่ บ่โตก ไหวก็หก ขีดหกแดนอยู่ มันขุนฟังขุนหกจนว่า มันอยู่ในแดดมันห่มมาถึงไงมันเลยบ่ได้เฮ็ดมันจะเกลือ โอ้ยแบบนี้ จะสิเมื่ออาบน้ำแล้วเด้ จับหมูต้น อืมตัวขนาดทีมมันหก เหือน โอ้ย เดี๋ยวมันไหลคือกันเนาะ หญ้ากับหญ้าเหี่ยวหมู หลายครับ หญ้าเหี่ยวหมู เสียตังค์มาหรอ ฮะ
บ่
ได้ละสิไป เสียค่าไฟ นี่ก็วัดพุธหรือวัดพฤหัส ออกจนแล้วเลย ออกออกน้าจนเราถึง หาผู้บาท จ้างเลยล่ะ มีรถ โอ้ เดี๋ยวนี้นะคุณพ่อ เดี๋ยวก็เหยียบ หน้าฝนตก